ในช่วงที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แทรกซึมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริให้สร้างถนนเพื่อเป็นเส้นทางเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรในพื้นที่
เส้นทางสายนี้สมัยนั้นก็จะมีกำลังทางทหารมาคุ้มกันในการก่อสร้างนะเพราะว่าเป็นเส้นทางสำคัญในทางยุทธศาสตร์ของทหารด้วยช่วงที่กำลังก่อสร้างทางช่วงจากอำเภอวลิชภูมิมาบ้านตาดภูวงในสมัยนั้นก็พระองค์ท่านได้ทรงขับรถด้วยพระองค์เองเสด็จผ่านทางที่พวกเรากำลังก่อสร้างอยู่ก็ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่พวกเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เมื่อเส้นทางนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงค่อยๆสร้างความเจริญและความเปลี่ยนแปลงให้กับราษฎรในพื้นที่อย่างเห็นได้ชัด
มันก็เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพราะว่าปีสองสองพอถนนเข้ามาปั๊บสหายมันกระซาลงเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มาง่ายเดี๋ยวก็ขึ้นรถมาแล้วคนที่นำนี่ก็ไปกล้านำนะครับหันหลังให้เลยการอยู่กินของประชาชนดีขึ้นเพราะว่ามีถนนสายนี้
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด นับเป็นเส้นทางที่พระสงฆ์นิกรซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง
ผมมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ในหลวงท่านมีราชดำริให้ก่อสร้างเส้นทางสายนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการแขวงการทางที่นี่จะขอปรับปรุงดูแลรักษาเส้นทางสายนี้ให้ดียิ่งขึ้นตลอดไปเพื่อประชาชนจะได้สัญจรไปมาได้สะดวกตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว